คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เดี๋ยวจะมาทำคลิปลองใจไอ้เปียกนะครับไอ้เปียกไปไหนบอกไปดิ
ไปไอ้ลงอ่างอาบอบนวดซะหน่อย
มึงเชื่อกูดิไอ้นั้นไม่รู้หรอก
ขออย่างหนึ่งห้ามบอกดิวแต่รู้สามคนนะ
โอเคผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนชาวพีบีชาวไพแบงค์ชาวไอซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เดี๋ยวจะมาทำคลิปลองใจไอ้เปียกนะครับผมเนี่ยจะลองใจไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายทีเดียวเลยนะครับคือวันนี้นะครับผมไม่ได้มาทำแผนการชั่วร้ายอันนี้คนเดียวนะครับผมมากับแรปเปอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับนี่นะครับแรปเปอร์โบโซเย้ กูอยู่กับซองเอง
เอ้ยแดงน้ำผมนึกว่าได้ของเค
ใส่เพลงไอ้เยอะ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยจะเบิร์ไงสมมติวัยรุ่นทเวดากอง
เอาไอ้เหี้ยปลาหวานไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยด่ากูแรงเกิน
มึงอะไรวะรุ่นปลาหวาน
เปล่ากูไม่ได้ใช่วัยรุ่นประหวาน
มึงรู้อะไรแต่กูสเวดกอง
ของกูชเวดาโก
ก็คือวันนี้ออฟ
เออ
เฮ้ยอันนั้นโบโซ่โบอะไรโบตันแล้วกัน เฮ้ยโบตัน
เฮ้ยตันอะไรอ่ะ
เฮ้ยโบตันแบบที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้นี้คือวันนี้ผมเนี่ยจะพาไอ้เปียกไปไหนบอกไปดิ
ไปไอ้ลงอ่างอาบอบนวดซะหน่อย ไม่ค่อยอาบน้ำไง
ไม่คือผมเนี่ยตั้งแผนไว้กับออฟนะครับก็คือจะบอกว่าก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตี 4นะครับนี่เห็นไหม จะโชว์นาฬิกาไงไปรุ่น
เย็
สเวลากองโชว์นาฬิกา
ดเย็ดกุชี่กุชี่ เย็ด
ก็คือตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับทุกคนแล้วผมเนี่ยจะโทรหาเปียกให้เปียกขึ้นมานะครับแล้วก็
โทษโทษติดมือมาโทษ
คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้ในห้องนี้นะครับแล้วก็จะชวนเปียกไปนะถ้าเปียกมันไปเนี่ยก็ไปเลยแล้วเราก็จะถ่ายคลิปไว้ให้ดิวดู
แต่กูคิดว่านะมันไปแน่นอน
มันไปปะแล้วเวลาเนี้ยเป็นมันจะพูดยังไงอ่ะเป็นเวลาของผู้ชายหลายๆคนนะจริงๆไหม
ไป อ่า ห้องราตรี
<laughs> ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้ในนี้นะครับแล้วก็จะโทรเรียกเปียกมานะครับแล้วก็จะคุย
อ่า
มึงเล้าเลยนะมึงเล้าให้มันไปให้ได้
เออเดี๋ยวกูเล้าเอง
เออเราบอกว่าเดี๋ยวบอกมึงเลี้ยงนะ
วันที่เล้าที่มึงไปอ่ะ
<laughs> กูไม่เคยไป
อ้าวเหรอ
แล้ววันนี้มึงเลี้ยงนะ
เออฮะ
ไอ้ถ้ามันไปจริงอ่ะ
อ่า
ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ออฟเนี่ยโทรหาเปียกนะครับให้เปียกขึ้นมานะครับทุกคนโทรดิโทรเลยไม่รู้ประวัติรีบโทรเลยเร็ว
ยังไม่นอนด้วย
แล้วกูบอกเลยถ้ามันไปนะถ้า
ตัวเปียก เปียกอยู่ไหน
อยู่อีกบ้านหนึ่ง
เปียกเปียกเปียกขึ้นมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวห้องเกมคิงอ่ะ
โอเคโอเคกำลังเดินไป
เออเออเออพี่ปรึกษาอะไรหน่อย
มึงว่ามันไปไหม
ไป ไปแน่นอนดูเสียงแล้ว
เฮ้ยกูว่ากูเชื่อมั่นน้องกูน้องกูไม่ไปอะถ้าไปนะ
เออ
ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี <laughs> คือกูเชื่อมั่นน้องกูว่าน้องกูรักน้องสาวกูแล้ว
อ๋อรักน้องสาว
จะเปลี่ยนชีวิตตัวมันเองมัน
อ่า
เป็นคนสัญญากูว่าจะไม่ไปแต่กูจะลองแบบไปก็ได้ครั้งเดียวไม่เป็นไรดูดิมันกูอยากรู้มันจะไปหรือเปล่าลองใจโอเคนะครับทุกคนแต่ถ้าไปจริงก็จริงนะ
เออ โอเค ลองใจลองใจเออ จริง
เมียไม่อยู่ด้วย
โอ้ด่างอ่ะ
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเปียกมาเดี๋ยวหาตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคน
มีอะไรพี่
เพิ่งตื่นเหรอเปียก
นอนอยู่เนี่ยมีแรง
ฮะ
มีแรงโทรมาเนี่ย
ก็ไอออฟมันชวนไปไหนไม่รู้
ไปไหนอะ ไปไหนนะ
ไปลงอ่างเลยอ่ะ
เออ
เหงา
ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรไปเปล่า
พี่อันนะ
เอาเขามันไม่อยู่ไม่นอนกับแม่
วันเดียวอะนะพี่เกียออกล่าเลยเหรอ
อะไร ออกล่าอะไร
กูรู้อะพูดนี้กูรู้อะ
มึงไม่พูดกูไม่พูดไอ้คิงไม่พูดใครจะรู้
เอางี้ สรุปไปไม่ไปดิวไม่รู้หรอก
ไม่ไปเหงา
ดิวไม่รู้
ผมรู้ว่าดิวไม่รู้แต่ผมไม่อยากไปไงมันก็เหมือนความ
มึงไม่คิดถึงเหรอคิดถึงใครนะน้องนะ
น้องโซ
น้องโซดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โซดาไหน
มึงไม่คิดถึงเขาเหรอ
ไม่ พูดอะไรอ่ะเฮ้ย
เอา
ไม่ได้คิดถึงไม่ได้ไปไม่ได้อยากไปเลยเพิ่งตื่น
เราจะไปไหม ไปไหมเอาไว้มึงเลือก
ถามว่าอยากไปไหมมันก็อยากไปแต่มึงไม่อยากไป
อะไรเดี๋ยวอยากไปเดี๋ยวไม่อยากไปคืออะไรเปียก
เออ คือ
เอางี้ถ้าพี่เอาไปแล้วผมไป เอาไหมล่ะ
ได้
แต่พี่เอาต้องเอาด้วยนะพี่ต้องเอาด้วยนะ
อ่า
เอาก็พวกกูเป็นคนชวนมึง
เอาแล้วพี่จะชวนไปทำไมวะ
ก็กูเป็นคนชวนมึงกูก็ต้องเอาไง
เอาแล้วถ้าแบบพี่นัทรู้ทำไงอ่ะ
กูไม่กลัว
เออวันเดียวเองเนาะออกล่าเลยเนาะ
มึงเชื่อกูดิไอ้นัทไม่รู้หรอกเนาะ
เอออันเนี้ยผมไม่รู้แต่มันก็หลุดทำไงอ่ะเอางี้ผมขอ
หลุดอะไรแล้วไม่มีใครไม่มี
เอาฟังผมขออย่างหนึ่งห้ามบอกดิว
เออไม่มีใครพูดอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมกำลังมาแรงกำลังทำคะแนนเลยนะ
เย็ด
รู้ไหมนะ
เย้ทำคะแนนด้วย
เออ
จริง
ออกรถใหม่ง้อสาวด้วย
สรุปไปไม่ไปถ้าไปก็ไปเลยรีบไปนี่มันตี 4แล้วนี่มัน
ไปนะ
ไม่ไป
ตี 4:20แล้วเนี่ย
แต่รู้สามคนนะ
เดี๋ยวนะเขาปิดกี่โมงตีไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ตีห้าเอ้าดูอ๋อดูว่ารู้
แต่ลองไปดูแต่กูคิดว่าไม่ปิด
อ่า
เอาพี่รู้ได้ไง
เคยไปกับมึงไง
ไม่เคยครับไม่ไปครับ มั่วหาสูงพูดมั่วเลย
เย้ขี่บีเอ็มไปสองไม่ขี่บีเอ็มไปสามคนเปียกยกหลังคิง
เกิน เอาไปไหมเนี่ยสรุป
เอาก็ไปก็ไป
แต่รู้ว่าสามคนนะ
แต่กูบอกเบาๆนะถ้าดิวรู้มึงซวยนะไอ้เปียก
เอางี้ถ้าไปเก็บโทรศัพท์กันให้หมดเลยนะ
ก็เก็บโทรศัพท์หมดอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวไม่ถ่ายแบ็คเมย์ถ่าย
กูก็ เอากูถ่ายเอากูถามเลยนะเปียกกูจะถ่ายมึงทำเหี้ยอะไรถ้ากูถ่ายมึงไงนะก็รู้ไอ้ควาย
เออ
เพื่อผมพี่ถ่ายแล้วแบบมาทำคลิปทำนู่นให้ผมดูเหี้ยอีกอะ
เอา
ทำไงอะ
ไอ้ที่นี่
แต่ตอนรอบนี้ขอเนียนๆเลยโทรศัพท์ผมเครื่องเดียวโอนเงินพอ
อ่า
เย้มีตังค์เหรอ
เย็ด มี
มีกี่บาท
โอ้มีเยอะอะนี่มีบอกไม่พอเผยหรอก
โอเคไปนั่งไปเดี๋ยวไม่ทัน
ไป
ไปดีป่ะ
จริงเหรอ
ไปจริงๆนี่แหละ
อันนี้รู้ว่าพูดเล่นนั่นน่ะ
ไปจริงๆ
ไปจริงหนี
ไอ้ที่นี่
อารมณ์ไหนวะ
เอ้า
ดู
เอาเจอถุงยางอยู่ไหนถุงยางที่มึงซื้อให้หลังอ่ะ
เขามีแถม
เขาไม่แถมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่รู้เยอะไอ้สัส
ไปดินะ
ไป
ไปดิ
ไปจริงอ่ะไป
กูไปดิกูไปดิ แป๊บนึงเปียกดูเอาตังค์ก่อนเปียก ทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ได้เอากล้องอันนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะอัดในโทรศัพท์เพราะว่าถ้าเอากล้องเครื่องนี้ไปเนี่ยมันใหญ่นะครับทุกคนมันจะเห็นนะครับทุกคนเพราะว่าในรถมันไม่มีที่แอบนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในรถเลยนะครับ
จะไปจริงใช่ไหมเนี่ย
ก็บอกว่าไปจริง
สุดยอดจริงเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
นึกว่าจะพูดเล่นไปจริง
เอ้าทำไมก็กูไปจริงกูไปจริง
ทำไมมึงเป็นไรเปียกถอดใจเหรอ
เป็นอะไร คุณ
พี่เลี้ยง
ไม่เดี๋ยวออฟเลี้ยงไง
โอ้พี่ต้องเลี้ยง
เอาแล้วไม่
ถ้าเวลาพี่นัทจับได้ก็ต้องให้ดูบัญชีพี่นัทพี่คิงไง
เอาแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้นัทไอ้เหี้ยมึงจับไม่ได้หรอกถ้าไม่มีใครพูดอ่ะ
อืม
ใจเดียวที่อยากนะใจเดียวที่อยาก เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไร
คิดถึงหน้าดิวไง
โอ้โห
จริงจริงผมแบบผมไม่อยากอะไรแล้วอ่ะ
หล่อน้อย เวนเนี่ย
เอาสรุปจะไปก็กูขึ้นมาแล้วนี่ก็ไปก็ต้องไปแล้วไง
ไอ้ ผมอยากปรับตัวปรับอะไรใหม่อ่ะ มันเขาได้แล้วเขาแล้วผมก็โดนด่าเรื่องโซดาเรื่องพีอาร์อย่างเงี้ยแต่ผมก็มันรำคาญไหมล่ะ
เอา รอบเดียวมันไม่เป็นไรหรอกเปียก
ผมเข้าใจเขาว่าไม่เป็นไรอ่ะแต่ผมไง
ก็แค่นั้นแหละไม่มีใครรู้หรอกถูกป่ะออฟ
เออ เออไม่มีใครพูดด้วย
ถามว่าไปได้ไหมมันก็ไปได้แต่ผมขอนั่งรอในรถเลยมันได้ไหมล่ะผมแบบผมไม่อยากเอาอ่ะ
ไอ้เปียกมึงแลโรคอะไรเนี่ย ลิ้นมึงพันน่ะ
ปากบอกไม่ไปแต่ใจอดไม่ได้ไอ้เหี้ยอันนี้ก็ไม่เอานะ
เออโทรศัพท์อ่ะ เกิน
มึงเชื่อกูดิดิวมันจับไม่ได้หรอกถ้ามันจับได้เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูรับหน้าแทนมึงเองเดี๋ยวกูไอ้ออฟเอง
เออ
โอ้แล้วพี่พูดอย่างนี้พี่ไม่นึกถึงใจดิวไม่อะไรเลยเหรอ
อะไร
พี่พูดอย่างนี้พี่เหมือนแบบ มองดิวเป็นตัวตลกมองอะไรอ่ะ
โอ้เปียก
แล้วลองคิดดูดิผมว่าตามจีบดิวอะไรถ้าดิวรู้พี่พูดอย่างนี้เนี่ย
เอา
ดิวจะทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอก
เออมึงคิดมากเนาะ
เขาว่าไม่เป็นใช่มันคิดมากใช่มันคิดมากตอน
ทำไมเปียกทำไมสมัยก่อนทำไมมึงเปลี่ยนไปเยอะเลยเปียกทำไมสมัยก่อนเรียกปุ๊บไปติด
เออ
ไม่ตอนมันก็อยากกลับใจกลับอะไรใช่ไหมล่ะผมก็อยากจีบดิวให้มันติดๆอ่ะ เชี่ยผมก็อยากเป็นแฟนดิวนะเว้ยใจหนึ่ง
แต่กูไม่ให้เป็นไง
เอางี้พี่ก็เราเป็นลูกเขยอ่ะ
เออ
ไม่กูไม่เอามึงเป็นลูกเขย
เออ
โอ้แต่พี่พูดอย่างเงี้ย พี่แล้วพี่จะผ่านไปเพื่ออะไรเนี่ย
เอาไม่เป็นไรหรอกเปียกไปรอบเดียวนะ
ไปก็ไปให้งั้นแต่ผมขอนั่งรอในรถนะ
เอา นั่งรอในรถได้ไงอ่ะ
โอ้เอา
เปียกมันพูดเยอะเนาะ
ผมไม่อยากไปผมไม่อยากอะไรเลย
เปียกเป็นอะไรเปียก
ถ้าดิวผมกลัวดิวกับพี่นัทรู้อ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ถ้าพี่นัทรู้อ่ะผมโดนไล่ออกจากบ้านผมกับดิวก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอีก
เอาแล้วทำไม
ก็บ้านเลยคิงก็อยู่เออ
เขา แล้วมันจะรู้ได้ไงถ้าออกไม่บอกคิงไม่บอกเปียกไม่บอกแล้วมันจะรู้ได้ไงฮะ
อ่า
แต่มันก็รู้แหละพอถึงเวลาจริงๆอ่ะ
โอ้โห
ผมตอนนี้ผมกำลังจะไอ้นี่ด้วยเอา
อย่าไปคิดเยอะน้องไปปุ๊บลงจุ่มกลับ
ลงแค่จุ่มอ่ะ
เออ
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้อย่าสงสารดิวอ่ะ
โอ้โหไอ้เปียกเป็นอะไรเปียกเป็นมึงจะบ้าเปียก
โอ้โห
โอ้ยพูดอย่างนี้แม่งเฮียดิวจะมองเป็นไงวะเนี่ย แต่อาจารย์ว่าผมขอไม่ตีแค่นั้นแหละผม
มองอะไรมันหลับ เอา
นึกถึงใจดิวมากเลยตอนนี้ผมนึกถึงที่ผมเคยทำกับดิวมาตลอดเลย
โอ้ หล่อเนาะไอ้เหี้ย
แต่รอบนี้ผมขอไม่นะผมไม่นะถึงพี่จะบังคับผมขนาดไหนผมก็ไม่นะ
Nope.
เพราะว่าผมคิดได้แล้วว่าอะไรคืออะไร
เปียกมึงเอางี้เปียกมัน จะบอกไงสมมติถ้ามึงไปด้วยกับกูอย่างงี้ใช่ไหมไปกัน3คนอย่างเงี้ยแล้วพวกกูไป2คนให้มึงรอบนรถอ่ะพวกกูพวกมันก็ดูไม่ดีอ่ะเนาะทรงเอเขาไม่ทำกัน
อ่า
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นสเวดา
ใครเขาทิ้งกันไว้
ทรงอะไร
กองก็ไม่ทำกัน
ข้างหลังอ่ะ
ฮะ
วัยรุ่น
ตลอดมาพี่ก็เหลี่ยมใส่ผมนะเว้ย
เรียกอะไรกูเรียกอะไรมึง
ถ่ายรูปพี่อยู่กับพี่อา
เอาโหแล้วรอบนี้ล่ะกูไปกับมึงเนี่ยกูจะถ่ายรูปยังไงเปียกมึงกลัวอะไรเปียก
เออ ไม่ตอนถ่ายรูป
พี่ลงคนเดียวสองคนเอาไหมล่ะไม่ไป
โอ้
ตอนถ่ายรูปพีอาร์ตอนนั้นน่ะมันอันนี้ไงมีนัดอยู่
ไอ้เหี้ย
แต่ตอนนั้นดิวไม่อยู่ไงเป็นไงอ่ะพอให้ดิวดูปุ๊บ งอน
เอาว่าดิวไม่รู้หรอก
งอย แต่ผมมาขอไม่นะผมขออยู่บนรถคนเดียวนะพี่ไปกันสองคนโอเคไหม
เอา
โอ้โห
แต่ผมไม่อยากทำอะไร
จะถึงแล้วเนี่ยเปียก
ตรงเอที่ไหนเขาทิ้งกันไว้ข้างหลังวะ
สงสารดิว ย้ำนะผมว่าผมสงสารใจดิวผมไม่อยากให้ดิวมา
เอา
เป็นอะไรแบบนี้อีกรอบหนึ่งรอบที่แล้วผมทำกับดิว นั่นแหละจะมองว่าผมดูอะไรก็แล้วแต่ผมขอไม่
โอ้โห
เพราะว่า
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยทรงเอเขาไม่ทิ้งกัน family เขาไม่ทิ้งกันนะเว้ย
เออ family ที่ไหนเขาทิ้งกันน้อง
ไอ้เหี้ย
แม่นี่ไม่สนใจ
โอ้โห
โอ้ไอ้เปียก
ดูมันพูดดิ
ไอ้เปียกมันจะถึงแล้วนะ
แต่ผมขอรถบนรถถ้าพี่ไม่ให้ผมรอผมเดินกลับบ้านเลยนะ
เอา
แล้วพี่จะไปตีทำไมวะให้พี่นัทก็มี
เอาก็นานๆทีไหมล่ะ
นานทีนัดไม่อยู่
เออ มันก็เปลี่ยนกลิ่นหน่อย
ใช่
เป็นกินอะไรเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เราคิดดูผมก็ตามจีบดิวมา 50% แล้วตอนนี้
แล้วทำไม
เออ
มึงไปกับกูมันเป็นอะไรเปียกมันไม่เป็นอะไรหรอกเว้ย
ไม่ใช่ไม่เป็นไร พี่เป็นพี่ชายดิวทำไมพี่เป็นคิดอะไรแบบนี้วะ ฮะ
ไอ้เปียกฮะกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไม่ได้เพื่อนเล่นพี่คิดอะไรแบบนี้วะเฮ้ย
เอา
พี่ไม่สงสารน้องสาวพี่เหรอ
กูสงสารไอ้เหี้ยแต่กูแค่กูอยากชวนมึงไปรอบนึงไม่เป็นไรหรอก
ลงแม่งกลับบ้าน
เฮ้ ยเอา
เปียก
แม่งเหมือนโดนบังคับอ่ะ
ไม่คือถ้ามึงเอาใจคิงอ่ะมึงอาจจะได้แบบจีบดิวต่อไง
โอ้โหแล้วแบบเหตุผลอย่างนี้เหรอ ฮะเหตุผลอย่างนี้เหรอ ต้องแบบอะไรอย่างนี้เหรอถึงจะได้เป็นใจดิวได้เป็นแฟนดิวเนี่ย
ใช่
มันไม่จำเป็นเว้ย
แล้วไม่ได้หรอ
เชี่ย พี่คิดอะไรอย่างนี้วะ
เปียกถึงแล้วนะ
จอดพี่ก็จอดกันนะ
เอา
จอดกันนะปวดเยี่ยว
จอดทำไมเรา
อะไรเปียกเป็นอะไรเปียก
เยี่ยวปวดเยี่ยว
เอาไอ้เปียกจะถึงแล้วเอาไอ้เปียก
ไม่ไปนะไปแล้วสองคนพวกมึงไหนเหี้ย
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยพูดโคตรแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
ดูเดินกลับดิเดินกลับหรือเดินไปเรื่องอ่ะ
เดินกลับเดินไปเรื่อย ไอ้เหี้ยแต่กูว่ามันก็คิดได้อะเนาะ
เออ
เพราะว่ามันไปมาเยอะอะไรเปียกอ่ะ
อ่า
เดินไป
ขับตามดูอ่ะ ตี 4 ตี 5มันเดินคนเดียวอ่ะดูดิ โห
อะไรเนี่ยไอ้เปียก
ใจแน่วแน่จริงเลยเฮียรอบเนี้ย
ใจแน่แน่ว่ะเราเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เปียกไปดิ ไปเร็วๆขึ้นมา
ไปไหนอ่ะ
เอาก็ไปนี่ที่เราจะไปกันนี่ไง
ไปเฮ้ย
เอา
ไปสองคนเลยไปดีไป
เป็นอะไรไปดิ ไปเร็วๆเอาทำไมอ่ะ
ทำไงอ่ะ ไปกันสองคนอ่ะพวกมึงไป
โอ้โห พี่มึงเลย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับทุกคน